เอ๊ะ
กล้องเข้าแล้ว
อ้าว สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและนักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรายตม เอ้ยติดชมรายการของคุณครูปูมานะคะ วันนี้คุณครูปูมานะคะก็จะพานักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะคะเข้าไปศึกษาเกี่ยวกับประเทศเวียดนามนะคะ ว่าประเทศเวียดนามนะคะ มีอะไรที่สำคัญมากนะคะ ติ๊กตอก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 
พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์ค่ะถูกต้องค่ะ พิพิธภัณฑ์อะไรคะ รู้กันบ้างไหมคะว่าพิพิธภัณฑ์อะไร
โฮจิมินห์
ไม่บอก
ถูกต้องค่ะโฮจิมินห์นะคะ พิพิธภัณฑ์โฮจิมินห์นะคะ มาศึกษาดูเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์โฮจิมินห์พิพัฒน์พิพิพิธภัณฑ์โฮจิมินห์นะคะ เก็บรวบรวมความรู้เกี่ยวกับอะไรคะ ของใครคะ
ลุงโฮ
ลุงโฮนะคะ ลุงโฮใช่คนนี้ไหมคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่ะลุงโฮคนนี้นะคะ
ไม่ใช่
อ่ะ
ใช่แล้ว
ใช่แล้วค่ะ ลุงโฮคณะคนนี้นะคะ คือลุงโฮจิมินห์นะคะ ที่ว่าจะเก็บเก็บเกี่ยวความรู้เกี่ยวกับการสู้รบการนำประเทศเข้าสู่การปฏิวัติชาติตะวันตกต่างๆ นานาคะจะอยู่ในพิพิธภัณฑ์อะไรคะ
โฮจิมินห์
โฮจิมินห์
อ่าถูกต้องนะคะนักเรียน วันนี้นะคะ และต่อไปนะคะ จากพิพิธภัณฑ์โฮจิมินห์นะคะ จะไปเล่าเกี่ยวกับอะไรดีคะ
เศรษฐกิจดีไหมคะ
เศรษฐกิจก็ดีนะคะ
ไม่ไม่ค่ะ สงครามดีกว่าค่ะ
จะเอาอะไรกันแน่คะ
สงคราม
สงคราม
อ่าสงครามนะคะ ปุ้ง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 อ้าวท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะช่วงสองนะคะ
ตอนสองแล้วค่ะ
เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสงครามเวียดนามนะคะ ว่าก่อสร้างขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ
เอ้ย ก่อตั้ง
เอ้ยพูดผิดไม่ใช
ไม่ใช่เกิดขึ้น
่ เกิดขึ้นนะคะว่าสงครามเวียดนามนะคะ เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ท่านผู้ชมพอจะรู้ไหมคะ
หนูรู้ค่ะ
อะไรคะ
ในคศหนึ่งเก้าห้าห้าถึงหนึ่งเก้าเจ็ดห้าใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ ในสงครามเวียดนามนะคะ จะก่อตั้ง เอ้ย เกิดขึ้น เอ้ย อะไร
ถูกต้อง
ถูกแล้ว
อ๋อ ถูกแล้วนะคะ จะเกิดขึ้นในปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ เกิดขึ้นระหว่างสงครามเวียดนามกับอะไรคะ
เหนือค่ะ
เวียดนามเหนือกับเวียดนามอะไรคะ
ใต้ค่ะ
ถูกต้องค่ะเกิดขึ้นระหว่าง
ออกครับ
ไม่ใช่แล้วค่ะ เวียดนามนะคะ สงครามนะคะ เกิดขึ้นจากเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้นะคะ เกิดทำไมคะ ขัดใจกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้ถูกเกิดการขัดใจกันนะคะ ก็ทำให้เวียดนามใต้นะคะ ได้รับการสนับสนับสนุนจากประเทศอะไรคะ
สหรัฐอเมริกาค่ะ
ใช่ค่ะ ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ประเทศสหรัฐอเมริกานะ ช่วยเวียดนามใต้โดยวิธีอะไรคะ
ทิ้งระเบิด
ถูกต้องแล้วค่ะ เวียดนาม เวียดนามใต้นะคะ ได้รับการช่วยเหลือจากประเทศสหรัฐอเมริกาโดยนะคะ โดยการเครื่องบินค่ะ เครื่องบินทำอะไรคะ นักเรียนรู้ไหมคะ เครื่องบินทำอะไร
ทิ้งระเบ
รู้ไหมิคะ
ด
เครื่องบินทิ้งระเบิดค่ะ ไม่ใช่ทิ้งแค่ลูกเดียวนะคะ ทิ้งเป็นสิบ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 ลูกเลยค่ะ แล้วทำให้เกิดผลกระทบยังไงคะ
ตาย
ทำให้เกิดผลกระทบยังไงคะ ใช่ค่ะ คนในประเทศเวียดนามนะคะ ถูกล้มตายกันเยอะแยะค่ะ และสิ่งที่ตามมานะคะทำยังไงคะ ประเทศอะไรคะ ประเทศสหรัฐอเมริกาทำไมคะ
ครอบครัวของทหารเขาไม่พอใจเกิดการประท้วงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คนในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ไม่พอใจประเทศสหรัฐอเมริกาเพราะอะไรคะ เพราะว่ามีการในสหรัฐอเมริกานะคะมีการเกณฑ์ทหารค่ะ เกณฑ์ทหารเพื่อว่าเอามาช่วยกับเวียดนามใต้ ไม่ใช่เรื่องเลยค่ะ แต่เวียดแต่สหรัฐอเมริกาก็มาช่วยนะคะ จึงทำให้คนในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เกิดการประท้วงต่อต้านค่ะ เมื่อต่อต้านเสร็จสหรัฐอเมริกาก็สำนึกค่ะสำนึกสำนึกไม่ได้แล้ว และจะมีความทำให้คนในในประเทศเรามีความรู้สึกแบบนี้ไม่ได้แล้วค่ะทำยังไงคะ เอาเครื่องบินกลับบ้านไปเลยค่ะ กลับบ้านเสร็จนะคะ กลับบ้านแล้ว คราวนี้เวียดนามเหนือกับเวียดนามใต้อยู่ยังไงคะ สู้รบกันต่อค่ะ พอสู้รบกันเสร็จ เวียดนามอะไรที่ชนะคะ
เวียดนามเหนือครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ เวียดนามเหนือเป็นผู้ชนะนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ ลุงโฮจิมินห์ทำยังไงคะ มีหน้าที่ยังไงคะลุงโฮจิมินห์
รวบรวมชาติค่ะ
ลุงโฮจิมินห์ทำไงคะ
รวบรวม
รวบรวมชาติค่ะ รวบรวมชาติให้ให้เวียดนามเป็นหนึ่งเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วในในประวัติศาสตร์สงครามนี้ใช่ไหมคะ ลุงโฮจิมินห์จึงทำให้เกิดก่อตั้งอะไรคะ สถานที่อะไรคะ
พิพิธภัณฑ์โฮจิมินห์ค่ะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ และในชาวเวียดนามพวกนี้นะคะ เรียกสงครามนี้ว่าสงครามอะไรคะ สู้รบไทยพม่าหรือเปล่าคะ
ไม่ใช
ไม่ใช่สงครามปกป้องชาติจากอเมริกาค่ะ
่
ใช่ถูกต้องแล้วค่ะ สงครามปกป้องชาติจากอเมริกาหรือว่า หรือว่าเรียกอย่างหนึ่งว่าสงครามอะไรนะคะ
สงครามอเมริกันค่ะ
ถูกต้องค่ะ ต่อมานะคะ คุณครูปูมานะคะ จะสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ พอจะรู้ไหมคะ หลังจากสงคราม
การแต่งกายครับ
ไม่ใช่ค่ะ หลังจากการสงครามนะคะ เราก็ต้องมาพูดเกี่ยวกับระบบเศรษฐกิจนะคะ ระบบเศรษฐกิจนะคะ หลังจากการที่ว่าเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้รวมเป็นหนึ่งแล้วนะคะ เกิดรูปแบบเศรษฐกิจแบบไหนคะ พอจะรู้กันไหมคะ
สังคมนิยมครับ
ใช่ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นรูปแบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยมนะคะ โดยยึดที่ใครเป็นศูนย์กลางคะ
รัฐบวม
ไม่ใช่ค่ะ นักเรียนปัญญาอ่อนแล้วค่ะ รัฐบาล รัฐบาลทำไมคะ รัฐบาลเป็นศูนย์กลางเพื่อแก้ปัญหาอะไรคะ การผูกขาดทางเศรษฐกิจนะคะ การที่ว่ารัฐบาลเวียดนามนะคะ มีการคิดระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยมใช่ไหมคะ เพื่อว่าอะไรคะ เพื่อจะพัฒนาประเทศเข้าสู่อะไรคะ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อะไรเอ่ย
ประชาคมอาเซียนครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ รัฐบาลพัฒนาประเทศเพื่อจะปรับตัวเองเข้าเป็นสมาชิกกับประเทศอาเซียนนะคะ โดยจะทำให้นายทุนนะคะมาลงทุนมากขึ้นนะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการแต่งกายของประเทศเวียดนามนะคะ และประเท ทศเวียดนามแต่งตัวกันยังไงคะ นุ่งสโลงหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
นุ่งผ้าถุงหรือเปล่าใส่คอกระเช้าหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า ไม่ใช่นะคะ การแต่งกายของประเทศเวียดนาม อันนี้คือผู้หญิงผู้ชายคะ
ผู้หญิงครับ
ผู้ชายค่ะ ผู้ชายนะคะ จะมีการแต่งกายแบบใส่หมวกทรงคว่ำนะคะ และผู้หญิงแล้วใส่ชุดเนี่ย ชื่อว่าชุดอะไรคะ ชุดไทย ชุดลิเก
ไม่ใช่ครับ
ชุดอะไรคะ
ชุดอ่าวใหญ่ครับ
อาวหงาย อาวหยาย
อ่าวใหญ่
อ่า พูดตามครูนะคะ อาวหยาย
อ่าวใหญ่
ถูกต้องค่ะ ชุดอ่าวหยาย ชุดอ่าวใหญ่นะคะ ระหว่างชุดผู้หญิงกับชุดผู้ชายในประเทศเวียดนามนะคะ จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันไหมคะ มีลักษณะคล้ายคลึงกันไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คล้ายค่ะ แต่แตกต่างกันที่อะไรคะ
หมวกครับ
ไม่ใช่ค่ะ สีเสื้อค่ะ เอาไม่ใช่นะคะ แตกต่างกันที่หมวกถูกต้องแล้วนะคะ ในตอนนี้นะคะก็ถึงในช่วงท้ายรายการของรายการเขียดนอกรั้วกับคุณครูปูม้าแล้วนะคะ ค่ะ คุณครูปูม้าก็ขอจบรายการเพียงแค่นี้นะคะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ กับรายการเขียดนอกรั้วคุณครูปูม้าค่ะ
กาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ปลากระต่ายแวมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ